อัปเดตสต็อกรถ SUV นะคะ ตัวท็อปเพิ่งเข้ามาใหม่กันเลยนะคะ Toyota Corolla Cross ตอนนี้ทั้งบริษัทนะ เหลือเพียงแค่ 4 คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทีละคันกันเลยค่ะ Toyota Corolla Cross อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ 679,000 บาทเขาปรับราคาลงมาด้วยได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะคุณลูกค้าภายในเขาได้เป็นเบาะหนังสีดำมาให้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เลขไมล์เพียงแค่แสนต้นๆเองค่ะ ตัวรองท็อปคันนี้ก็ปรับราคาลงมาให้อีกแล้วนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 73,000 เท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นเบาะหนังแดงแล้วก็ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวท็อปคันนี้ห้ามพลาดนะคะ ติดกล้อง 360 องศามาให้พร้อมเลยนะคะ ราคา 739,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันไหนนะคะ ไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ PFC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะสำหรับวันนี้พิงจะมาอัปเดตสต็อก Toyota Corolla Cross ตัวท็อปท็อปกันเลย แล้วก็เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ คุณลูกค้าเป็นรถ SUV 5 ที่นั่งนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นรถสองระบบไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวกรถ SUV นะคะ อยากได้ตัวโฉมใหม่นะคะ ไว้ใช้งานคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจคันไหนนะคะ โทรเข้ามาเลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ คันแรกเลยที่จะมาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูนะคะ สีดำสวยๆดุดันคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวท็อปอีกด้วยนะคะ Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Premium 10 Safety นะคะ ปี 2020 นะคะ 739,000 บาทนะคะ ตัวนี้ได้เป็นน้องสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีดำมาพร้อมกับซันรูฟตัวท็อปแบบนี้เลขไมล์แสนต้นๆนะคะ ติดกล้อง 360 องศารอบคันกันเลยนะคะ ไฟหน้า Full LED มาให้นะคะ ตัดด้วยไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ ตรงกลางนะคะเขาจะมีกล้องนะคะ ติดกล้อง 360 องศามาให้พร้อมนะคะ กระจังหน้าสีดำแบบรังผึ้งนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของโตต้ามาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับโฉมนี้นะคะ คุณลูกค้ารุ่นนี้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ ที่เป็นตัว Safety นะคะไฮบริดพรีเมียมแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของตัวนี้นะคะยางปี 2020 นะคะแม็กขอบ 18 นะคะ ได้เป็นยางมิชลินแม็กรมดำสวยๆมาให้เลยนะคะ มีตัวไฮบริดติดอยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยกระจกติดกับตัว ตัวกล้องมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะในส่วนของภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันมือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มีช่องใส่ของมาให้พร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้า คันหน้านะคะ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ เสา A นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเสา A นะ เดิมตรงนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆเลยนะคะคอนโซลหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีแดงใสสวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นแดงออก แดงเลือดหมูนะคะ ตัวนี้เป็นตัว safety นะ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ มาพร้อมกับซันรูฟสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้มาพร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้อีกด้วยนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้นะคะพรมตัวนี้พรมสีดำปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เลขไมล์นะคะ ตัวนี้นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ อีกรอบนึงเลขไมล์อยู่ที่ 170,000 กิโลนะคะ สามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยเช็คศูนย์ได้ตลอด นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 107,000 กิโลนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ เวลาที่ลูกค้าสตาร์ทรถตัวนี้เครื่องมันจะนิ่ง นะคะ คุณลูกค้ามีระบบ BSM นะคะ ระบบกันลื่นทุกอย่างมีมาให้ครบเลย นะคะ หน้าจอเขาขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าครบเลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำเลยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแอร์ออโต้นะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ มีช่องใส่ของมาให้ แล้วก็ตัวนี้เขาได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้ด้วย นะคะ ติดกล้อง 360 องศาครบวงจร นะคะ ระบบความปลอดภัยคันนี้ครบเลย กล้องคือชัดเจนมาก นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ยังไม่พอนะ ตรงกลางนะคะ เป็นไฟในเก๋งได้เป็นแบบ LED แล้วก็ระบบควบคุมในส่วนของซันรูฟมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเวลาที่ลูกค้าจอดแล้วก็ ใส่เกียร์ไปตัว P อ่ะนี่เลยนะคะ รูปทรงของเขาให้ลูกค้าดูได้เลยว่า ตัวนี้นะคะ ซ้ายขวานะคะ ซ้ายขวามีสิ่งกีดขวางไหมไม่มีนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตัวรถนะคะ เพราะว่าเขาควบคุมว่าระบบความปลอดภัยคือ ครบวงจรมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจนะคะ 739,000 บาทเท่านั้นเองเครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถดอกเบี้ย 2.79 กันไปเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารมาพร้อมกับ แอร์หลังนะคะพรมสีดำกระป๋องเบาะหนังสีแดงมาให้นะคะแล้วก็ระบบ safety มาให้ระบบความปลอดภัยนะคะคุณลูกค้ายังไม่พอมีช่องใส่ ตรงกลางอ่ะมีที่พิงแขนมาให้ด้วยเดี๋ยวนี่ที่พิงแขนช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะไฟในเก๋งก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะออปชั่นจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะสนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะคุณลูกค้าตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆนะคะคุณลูกค้าตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะมีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างไฟเบรกดวงที่3กระจกไร้ฝ้านะคะคุณลูกค้าที่ปัดน้ำฝนปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะแล้วก็มี ช่องใส่ของที่เก็บสัมภาระของเขากว้างขวางนะคะมีแผ่นรองมาให้อีกด้วยนะคะเขาเรียกว่าถาดรอง นะคะถาดรองควบคุมให้พร้อมนะคะแล้วก็มีไฟในเก๋งติดอยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะในส่วนของอุปกรณ์ตัวนี้เขาจะได้เป็นชุดเติมลมมาให้ นะคะแล้วก็ถุงเครื่องมือแม่แรงมาครบเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่อยากได้ตัวท็อปนะคะแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะลูกค้าปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะคุณลูกค้าตัวนี้ได้เป็นยางมิชลินทั้ง4เส้นเลยนะ ทั้ง4เส้นได้เป็นยางมิชลินมาให้ นะคะคุณลูกค้ายางปีใหม่นะยางปี 2020 นะคะแต่ถ้าลูกค้าดูว่าตัวยางตัวนี้ ลูกค้าอยากได้เป็นยางมิชลินนะคะเพราะว่าระบบ เขา จะบอกว่ายังไงยางมิชลินคือมันติดกับตัวรถมาเรียบร้อยเลยพื้นที่กว้างขวางได้ใช้งานมีช่องใส่ของทุกอย่างมีมาให้ครบ กระจกนะคะแท้เดิมจากโรงงานของโตต้าทั้ง4บานเลยตัวล็อกเด็กรอยเม็ดอาร์ตต่างๆมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆนะคะพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะสำหรับคันนี้นะเป็นเบาะหนัง สีแดงมาให้นะคะคุณลูกค้าแผ่นเพจจะอยู่ตกอยู่ตรงด้านข้างมาให้พร้อมรถปี 2020 เต็มนะคะเช็คเลขตัวเครื่องเลขตัวถังมาให้พร้อมเลยราคาคุณลูกค้าคู่มือต่างๆมีมาให้ครบเช่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ แอร์คือเย็นสบายมากนะคะใครที่มองหารถ SUV ตัวท็อปไว้ใช้งานนะคะพิงค์บอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวโครงสร้างตัวรถรับประกันนะคะไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะคุณลูกค้าสีดำสวยดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนนะคะมีการเก็บงานหรือรายละเอียดตัวรถให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะใครที่เป็นสาวก Toyota Corolla Cross พิงค์บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวพิมจะพาไปในส่วนของอัปเดตว่าคอร์สที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีกี่คันกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าที่เป็นตัวท็อปบอกเลยว่าคลิปนี้รับจุกๆสำหรับลูกค้าที่เป็นสาวกรถ SUV นะคะ Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 2020 นะคะ เลขไมล์แสนต้นๆนะคะ 739,000 บาท สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาเลย 0827043253 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันได้เลยค่ะ สีดำกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสีขาวกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium นะคะคุณลูกค้าตัวนี้ได้เป็นตัว Premium มาให้ เขาเรียกว่าได้เป็นตัวรองท็อปมาให้ด้วยนะคะ รถปี 2022 เลขไมล์ 73,000 นะคะสำหรับคันนี้นะ 779,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าเขาปรับราคาลงมาแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ 779,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นตัวรองท็อปมาให้สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์เพียงแค่ 73,000 เท่านั้นเองนะสำหรับคันนี้นะ กระจังหน้าคือเหมือนกันเลยนะคะ สีดำไฟหน้า Full LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของโตต้านะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ลูกค้าเห็นตัวรถนะคะ ลูกค้าเห็นตัวรถว่าโครงสร้างตัวรถตัวนี้รับประกันแน่นอนลูกค้าสามารถพาช่างนะคะ เข้ามาตรวจเช็คได้นะคะ ในส่วนของคอร์สอ่ะเขาจะมียางมิชลินมาให้พร้อมแม็กลมดำมาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นตัวรองท็อปนะคะ จะไม่ได้กล้อง 360 องศา แต่ได้กล้องในส่วนของกล้องหน้าหลังมีมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ด้วยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ คุณลูกค้า เลขไมล์เพียงแค่ 73,000 เท่านั้นเอง หน้าจอ touch screen นะคะ แต่ว่าตัวรองท็อปเขาได้เป็นเบาะหนังแดงมาให้ แต่ไม่มีซันรูฟนะคะ คุณลูกค้าส่วนตัวท็อปสีดำก่อนหน้านี้ มีครบวงจรทุกอย่างแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้พร้อมเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของขับก็มีมาให้นะคะ ในส่วนของ ผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยมาพร้อมกับแอร์หลังนะคะ ที่เหมือนกันคือเบาะหนังที่ต่างกันนะคะ คือไม่มีซันรูฟ นะคะ แต่ตัวเนี้ยเขา สำหรับลูกค้าที่ อยากได้ ผ่อนแบบเบาๆ แต่ลูกค้าจะสอบถามว่า เอ๊ะทำไมตัวรองท็อปถึงราคาสูงกว่าตัวท็อปถูกไหม ก็คือตัวรองท็อปตัวนี้เขาได้เลขไมล์แค่ 73,000เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าส่วนตัวท็อปเลขไมล์แสนต้นๆนะคะ แล้วแต่ที่ว่าลูกค้าจะรับได้นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาต่อเลยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้ชุดไฟท้ายเขาได้เป็นแบบ LED มาให้นะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้พร้อมนะคะ ติดกล้องถอยหลังมาให้พร้อม นะคะ ตัวนี้ติดกล้องถอยหลังเขามีกล้องหน้าหลังมาให้ มีถาดรองมาให้ ไฟส่องสินค้ามีมาให้ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ คุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆไม่มีเลย นะคะ ยังไม่ได้เก็บการในส่วนของด้านหลังชุดไฟหน้า ชุดไฟท้ายของแท้เป็นของตัว GR โดยตรงเลย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ คุณลูกค้า 779,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจติดต่อหาพิงได้เลย 082-704-3253 นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 73,000 ราคาต่างกันจริงนะคะ คุณลูกค้าแต่ตัวสีดำอะออปชันของเขามีเยอะติดกล้อง 360 องศา แต่ในส่วนของตัวรองท็อปเขาไม่มีมาให้นะ เขาไม่มีมาให้แต่ราคามันถูกกว่าลูกค้าคิดดูว่าตัวท็อปราคาถูกกว่าตัว รองท็อปมาให้ แต่ลูกค้าต้องรับในส่วนของตัวท็อปให้ได้ว่าเขามีในส่วนของออปชันเยอะ แล้วก็ลูกเล่นเยอะจริงๆนะคะ แต่ว่าเลขไมล์เขามันเยอะเช่นเดียวกันแสนต้นๆเนาะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ตัวท็อปแล้วก็เปรียบเทียบในส่วนของตัวรองท็อปนะคะ ตัวรองท็อปข้อดีเขาก็มีนะคะ คุณลูกค้า แต่ว่าราคามันสูงแต่เลขไมล์ถือว่าน้อยนะคะ เบาะหนังแดงนะคะ คุณลูกค้าคู่มือต่างๆมีมาให้ครบ นะคะ แล้วก็แผ่นเพจมีมาให้ครบเช็คเลขตัวเครื่องเลขตัวถัง และที่สำคัญตัวท็อปได้รถปี 2020 แต่ตัวรองท็อปได้รถปี 2022 แล้วก็เลขไมล์มันน้อยกว่าด้วยนะคะ สีขาวสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกัน นะคะสำหรับคันนี้นะ ถ้าลูกค้านี้ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอยากมีการเปรียบเทียบนะคะ พิงอธิบายในคลิปให้ฟังเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium ปี 2022 คันนี้เลขไมล์ 73,000 นะคะ 779,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยค่ะสำหรับสีดำคันต่อไปนะคะ ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Smart ปี 2021 นะคะ 679,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 108,000 กว่าโลนะคะตัวนี้จะไม่มีอะไรเลย นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้จะลูกเล่นเหมือนกันกับตัวรองท็อป แต่ตัวนี้เขาได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 นะคะผ่อนอยู่ประมาณเพียงแค่ 12,000 เท่านั้นเองได้เป็นตัวน้องสีดำสวยๆมาเช่นเดียวกันกระจังหน้านะคะ สีดำตัดด้วยโครเมียมสวยๆเลยไฟหน้า Full LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ คุณลูกค้าส่วนล้อแม็กตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็กสีเทาจะไม่ใช่รมดำมาให้นะคะ แล้วก็มีตัวไฮบริดติดอยู่ตรงด้านข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ภายในนะคะตัวเริ่มต้นนะคะ เขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำมาให้แต่ไม่ใช่เบาะหนังปรับไฟฟ้าหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลขไมล์อยู่ที่ 180,000 กิโลนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะตัวเริ่มต้นจะไม่มีอะไรเยอะเลยนะคะคุณลูกค้าจะไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมีกล้องหน้าหลังเหมือนตัวรองท็อปมาให้มีแอร์หลังนะคะได้เบาะหนังสีดำมาให้นะคะคุณลูกค้าลูกเล่นจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะแต่ตัวนี้ที่มารีวิวแล้วก็ให้กับคุณลูกค้าดูนะคะเขาปรับราคาลงนะคะเขาปรับราคาลงมาอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะคะเหลือเพียงแค่679,000 บาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้ผ่อน 12,000 ต่างกับตัวท็อปกับตัวรองท็อปต่างกันอยู่ประมาณ100,000นะสำหรับตัวนี้นะมีสีดำ2คันแล้วก็มีสีขาว2คัน นะคะคุณลูกค้าสำหรับใครที่อยากได้ ตัวออปชั่นไม่เยอะราคาไม่เกิน 700,000 คันนี้คือแนะนำเลยนะคะคันนี้แนะนำเลยนะคะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium 1.8 Hybrid Smart ปี 2021 นะคะ 679,000 บาทนะคะเดี๋ยวเราไปดูสีขาวอีกหนึ่งคันกันเลยค่ะ ตัวคอร์สตัวสุดท้ายสีเทาดำรุ่นนี้หายากนะแต่ถ้าเป็นป้ายแดงเขาจะต้องเพิ่มเงินอีก 10,000 บาทนะเพชรยนต์ไม่ต้องนะคะราคานะคะไม่เกิน 800,000 แน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะได้เป็น Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium นะคะปี 2020 นะคะสำหรับตัวนี้นะได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะปี 2020 ได้มาเพียงแค่ 74,000 เท่านั้นเองนะคะ 789,000 บาทนะคะได้เป็นตัวสีเทาดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ถูกโฉลกกับสีนี้นะคะตอนนี้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าคอร์สทั้ง4คันนะรวมถึงคันนี้ด้วยนะคะที่พิงมาอัปเดตรีวิวให้กับพี่ๆได้ดูนะบอกเลยว่า ยังไม่ติดจองทุกคันนะคะมีทั้งตัวเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปสุดเลย นะคะคุณลูกค้าเอ้ยตัวนี้เขาได้เป็นยางมิชลินทั้ง4คันแต่ตัวนี้ได้เป็นตัว ไอ้ล้อแม็กลมดำมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะล้อแม็กลมดำมาให้ด้วยนะคะมือจับสีเดียวกับตัวรถพร้อมนะคะภายในสีแดงเหมือนกันนะคะภายในสีแดงเหมือนกันนะคะภายในสีแดงเหมือนกันตัวนี้ตัวท็อปนะคะมาพร้อมกับซันรูฟให้ด้วยนะคะหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction เลขไมล์เพียงแค่ 73,000 ถือว่าน้อยมากนะคะพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะเลขไมล์ 73,000 นะคะใครที่ไม่ถูกโฉลกกับสีดำนะคะมีสีเทาดำอีกหนึ่งคันเลยนะคะที่เป็นตัวท็อปมาให้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะกินใหม่ๆยังอยู่เลยแอร์หลังทุกอย่างมีมาให้ติดกล้อง360องศามาให้อีกด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้ นะคะ คุณลูกค้าปิดเปิดแบบออโต้มาให้พร้อมเลย นะคะสำหรับตัวนี้นะ มีถาดตัวนี้ไม่มีถาดรองมาให้มีไฟส่องสินค้ามาให้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับใครที่มองหารถราคาที่เลขไมล์น้อยๆนะคะ แต่อยากได้เป็นตัวท็อปนะคะ คันนี้เลยแนะนำให้กับพี่ๆเป็นคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์เพียงแค่ 73,000เท่านั้นเอง ถือว่าน้อยมากนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 73,000ถือว่าน้อยมากพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium นะคะ ปี 2020 นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์74,000นะคะ กับราคาอยู่ที่ 789,000 บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะสำหรับใครที่สนใจจะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะสำหรับวันนี้นะมาอัปเดตในส่วนของรถ SUV ที่มีตัวออปชันเยอะนะคะ คุณลูกค้ามีทั้งตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปมาให้กับพี่ๆได้ดูแน่นอนนะคะ มีให้เลือกทั้ง 4 สีเลยนะคะ สนใจคันไหนโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยตามเบอร์พี่พิงปักหมุดไว้ให้ 082-704-3253 กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ